เมื่อยหมดน้ำเมื่อยน้ำกันกัน
เฮ้ย
แต่บอก
ผู้ยิ่งแหม
เออมัน แต่ว่าบอกไปนี้นะเขาหนึ่งไม่ก็ถ้าถ้าบอกไปนี้
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือวันนี้นะคะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยบอกชื่อช่อง
แจน กับช่องเอ็กซ์เดอะทอยเรด
มันก็อยู่กับช่องเอ็กซ์ Toilet นะครับ
ช่องเอ็กซ์เดอะทอยเรดนะคะทุกคน
อันนี้เป็นเวลาประมาณ
จะตีหนึ่งแล้ว
เอ่อ ไม่จะตีหนึ่งแล้วครับ
ก็เลยจะนอนแล้วแหละทุกคนแต่ว่ามีเพื่อนมันบอก
อืม
ไอ้อ้ายโทรมาว่าวางไหนว่าสิมา
อืมอืม
ขอยืมคอมตัดคลิป
อืม กับ
มึงว่าเป็นบ่นี่
เฮ้ยก็กับฟังที่บอกก่อนนะ
กะแบบว่า วางไหนต่อ
เราอ่ะเลย มาเราอ่ะก็เลยแบบคิดแบบว่าคิดเอ่อคอนเทนต์ขึ้นมาปุ๊บจะจะแกล้งเพื่อน จะแกล้งแบบว่าทะเลาะทะเลาะแบบทะเลาะกันแรงเลยอ่ะแบบจะต่อยกันเลยอ่ะแบบไปเที่ยวแบบเอ้ยมีผู้หญิงโทรมาให้กูเห็นแบบมีมีมีผู้ชายอะไรโทรมาอย่างงู้นอย่างนี้
บ่เรื่องนี้ได้บ่
เอาเรื่องไง
บ่มากแหมบ่มาเถียงให้เสียเวลาได้ทันเรื่องสิ
ฮะ
เอาเรื่องแบบเถียงไร้สาระ
อันนี้แหละอันนี้อันเอาก็แบบแรงๆไง
บ่อันนี้มันบ่ไร้สาระ
เอาเหรอ
กูบ่ชอบไง
ฮะ
กูบ่เถียงเรื่องนี้
เอาเรื่องไหนซะ
เอาเรื่องอื้อเรื่องใดก็เถียงไปเลยเขาบ่ฮู้นำเราดอก
เอา มันก็ต้องเอาประเด็นแรงๆตัวภาษาเขากับเซียตัว
เรื่อง เธอกินของเธอกินขนมแจน
อะไรปัญญาอ่อนสุดแหละบอกเลย
<laughs> เออ
ว่าไม่ว่าอันนี้มันปัญญาอ่อนสุดมัน
เอา
มันมาถึงกับขั้นลงไม้ลงมือเลยนะ
เอา
เอาง่ายๆซะ
ล่ามแหมเธอล่ามหัวจักอยู่บ่
ฮะเราเราสิล่ามไปเรื่องไหน
ล่าม ฮะ
สิล่ามไปเรื่องไหน
ล่ามไปตัวทีตัวแดนนี่นี่ว่า ว่า ชานมเธอดูแล ชานมบดีมันกัดรองเท้าแฟน นำ
มันเป็นไอ้หัวเร้อนจนแบบต่อยกันนะเอาแบบ
กระสร้างกูคือกูหัวร้อนไงโอเค
มาเอาเอาคือแบบแบบดึงเสียกันแบบเอา
เออเล่นได้เล่นได้เล่นได้
ต่อยต่อย ฮะ ไหนอ่ะ
ได้
โอเค เออก็ก็ตามนั้นแหละครับเดี๋ยวผมไปใส่ซับให้นะครับทุกคนอ๋อ
มื้อนี้เฮ็ดคลิปแต่มื้ออื่นสิเถียงกันอีหลี
เออโอเคครับทุกคนก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นมิติมิติใหม่ในการเปิดคลิปนะครับเพราะว่าแจนบอกว่าลองลองเปิดคลิปแบบแบบนอนลองดูนะครับทุกคน <laughs> ก็โอเคถ้าใครก่อนจะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันเลยนะครับ
เออเออครับผมกู
แล้วไปชมคลิปกันเลยนะครับทุกคนไป
โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็ พี่อ้ายก็มาแล้วนะคะทุกคนก็คือเพื่อนของเอกนะคะ
มาแล้ว เพื่อนเพื่อนผมมาแล้วครับ ก็คือนั่งเล่นเกมกับแฟนอยู่ข้างนอกนะครับคือผมได้เอากล้องอีกตัวหนึ่งไปซ่อนไว้แล้วนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ ไปเออตอนเรากับเออ
ตอนที่ ไปกล้องตัวนู้นเลย
เราเราสองคนครับไปเลยถามเขาเธอเอาแบบแรงๆเลยแบบตีกัน
โอ๊ย เอาเสื้อไป
โอเคป่ะโอเคเดี๋ยวเขาจะยินโอเคโอเคเดี๋ยวไปเลยนะครับคุณไป
เออ โอ้ มึงกินขนมกูอีกหรอบ่เอก
นมหยัง
แช่ไว้ในตู้เย็นนะ
บ่ได้กิน
ไม่ซื้อมั้ง
ไอ้หรือเปล่า
ไว้ว่าสิว่าสิไปกิน
บ่บ่บ่
เอาไปกินมาเพื่อน
โคตรงูมึงอะไรกิน
บ่ได้กิน
เนาะลูกเนาะอาลูกเอ้ยลูกขวัญเหรอลูกลูกขวัญเหรอ ลูกขวัญเหรอ
โอ้โห วงขึ้นเร็วหรือวะ
ลูกขวัญเหรอ เล่นแต่เกมเนาะบ่เห็นอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น
ยัง ยังบ่เล่นอยู่แจนยังบ่เล่นอยู่อยู่ดูอย่าอย่าสิมักจมปานนั้นคนเป็นผู้หญิงอะ
โอ้โห วงเร็ว
มันเป็นหยังเป็นผู้หญิงมันเป็นหยัง
ไอ้ยี่มักจมปานดีปานนั้นปลากัน
เอาจมมาแล้วมันเป็นหยัง ฮะ
เฮ้ยจำขนมนิดเดียวนะยาก
จมแล้วมันเป็นหยังกูถามแน่
มันน่ารำคาญ
เอา
เออ
น่ารำคาญมันก็หนีไปยังไม่น้ำกู หนีไปไปไกลตีน ไปใส่กับไป
น้ำน้ำซอยแน่น้ำซอยแน่มีตัวเดียว
ปัญญาอ่อน
ไผปัญญาอ่อน
เออ
ไผปัญญาอ่อน
มีตัวเดียวนะ
ปัญญาอ่อนนี่เธอ
ปัญญาอ่อนหยัง ปัญญาอ่อนหยัง
โอ้โหเป็นอีหยังมาเฮ็ดโอ้ยปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนหยังล่ะเอ๊ะไผสิไปดีซ้ำอีควายน่ะเนาะ
ไปไป
ควายนั่นล่ะ
ไปสิไปดีซะมาคุยอะเนาะ
บักควายได้ล่ะ
คุยอะไรกับคนนั่นล่ะ เว้นแต่ไล่นั่นล่ะ
ฮึฮึ
ฮึฮึ
จะอีหยัง น่าเบื่อ น่าเบื่อน้อยอายเนาะ น้องปุ๋ย เมื่อย เล่นแต่กอกแต่เกมแต่ละมื้อ
เล่นอยู่ใส่เยอะดิเธอเขาบ่ได้เล่นเอ้า น่ารำคาญนะบ่
มันบ่มีไผทนมึงได้ส่ำกูเด้อเอก เว้าซื่อซะ
คนหนึ่ง
คันกูไปกูไปนี่ก็บ่มานั่งอำ อำลาอำดากไง คนเราน่ะมันมีความอดทนน่ะ มีขีดจำกัดนะจะบอกให้
กูนี่มีกูก็มีคือกันแหละเอาไว้ในมึงล่ะ
เออกูก็มีทำไม ทำไมอ่ะ
ปัญญาอ่อน
กูจะเบิดละเนี่ย
เบิดก็เบิดตัวเนาะ
ห่วยเบิดกับเบิดกูไปเลยดิกูบ่ได้หัวซ่าอย่างนี้
ว่าหยังนั่นล่ะ
หนาไปคือพอกูดิ เงียบเงียบให้หยัง เงียบให้หยังล่ะ
ข้านเถียงคือนี่แหละน่าเบื่อเด็กน้อยปัญญาอ่อนไร้สาระ
แค่อันเทียง ปัญญาอ่อนไร้สาระ เป็นหยังว่าน้ำกูซื้อมันสิเป็นหยังมันสิตายตี ว่าน้ำอีนั่นน่ะเอ้ยซึ้งสิ
อีใด
แดงก็สิรู้แก่ใจอยู่ตัว อัน
ย่า
รถรถรถน้ำมันรถเขาอยู่เขาไปเซเว่น อัน อิหยังวะอยากไปส่งเขารถน้ำมันเจ้าของเบอร์
อิหยัง อิหยังปัญญาอ่อนอิหยัง
เนาะปุ๋ยเนาะ มึงรู้อยู่แก่ใจไหม
คนยาว
น้องออย
ได้สาระ
ฮะ
ยืมยืมความตัดคลิปไม่ได้จังหน่อย
น้องออย
บ่น้องอ่อยล่ะ
ไอ้ยืมความตัดคลิปนะนะ
อืมอืมอืม
จักหน่อย
อืม
หิวน้ำ
เฮ้ย
บ่น้องอ่อยแล้วบ่อยากเว้าออกสื่อ เสนียดจังไร อีขี้เดียดว่ะ
แล้วก็บอกดูเถอะว่า
เป็นหยัง
เฮ้ยใส่บานว่า
เอาแม่เอาแม่กูไม่ได้ว่ากูอยากจักเม็ด เอาแม่กูก็อยากรู้กันว่ามึงสิเฮ็ดหยัง
น่าเบื่อบอกแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆเลย
เป็นหยังหั่น
ชาโน่
บ่มัก
กูก็บ่มัก
น่าเบื่อ
แล้วไง
ใครบอกใครจ้า
แล้วไงน่าเบื่อมึงกลับไปที่หลัง
บอกแต่เรื่องเดิมๆน่ารำคาญว่ะ
เป็นหยัง
มันน่ารำคาญ
เป็นหยัง
ฮะ ต้องเร็วคุย
เป็นหยังมึงโอ้กูก็บอกก็เมื่อยหมดน้ำเมื่อยหมดน้ำกันกัน
เฮ้ยไอ้เจ็บนะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ใจเย็นไม่เฝ้า
ไว้กูน่ามึงเฮ็ดใส่น่ะบ่มักมึงเฮ็ดใส่หมู่แบบเมียหมู่เมียหมู่มาแล้วมึงไม่เฮ็ด
เรื่อง
ผู้หญิงเป็นหยังแล้วมึงสิมาเก่งใส่ผู้หญิงทำไม
เดี๋ยวมึงจะบอกเลยเถียงขึ้นมาอะไรวะ
ไอ้ไอ้ไอ้ออกไปข้างนอก
มึงก็เถียงบ่
บ่แล้วมึงอีอันบอกแบบกูเรื่อง
มึงเว้าบ่มึงก็เว้าบ่
เรื่องไงเดี๋ยวนึงเนาะ
บอไม่ก็หนาตีผู้ยิ่งแหม
เออมัน
ห่วย
ยังรู้ว่าว่าจะไม่เฮ็ดงานถูกไหม
อยากโซ่พาวเวอร์เดี๋ยวมึงไม่
บอไม่ผสม
ไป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 แล้วภาพบอกไปนี้นะครับหนึ่งเฮ้ยภาพภาพบอกไปนี้นะโอ้ย
มาแม่มาแม่
ไปนี้นะครับหนึ่ง
ห่วย
เออเดี๋ยวว่าว่าว่า
กูไม่ได้อยากให้กันด้วยภาษาภาษา
โอ้ย
มึงไป มึงไปไกลๆแล้วต้องกลับมา
ใจเย็นก่อน
ห่วย
ไปไปนั่ง
กูบอกไปเลยงูคือกันเด้อวะคนคือกันอยู่
พี่ไฟก็รู้
ฟรีไฟก่อน
อืมเดี๋ยวทักมาให้มันก่อน
ผมว่าเอกไม่ผมคุยกันนี่ดีไหม ดีก็
บ่มักมันมันมาบ่มักมันเฮ็ดจังซี่ที่
มึงมากลับไปที่แล้วมึงกลับมาอย่างล่ะโอ้ยเจ็บบ่ เจ็บบ่ เจ็บบ่
ฮะ
เจ็บบ่
จีบคนแห้งก็กันด้วย
เอา
เยอะใส่กูบ่แก้เนาะ ดิ
เจ็บบ่เนอะ
ฮะ
เจ็บบ่
บ่ปานใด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 บ่ด่าบ่ด่าเลย
เออก
ำลัง
ตายแล้วกำลังเล่นเกมอยู่ฮะวันนี้
ด่ายากเบือได้ด่ายากเบือได้ด่ายากเบือกูก็งงเลยเมื่อกี้
เอาก็แล้วว่าตัวสิมาตีหยุดตัว
อันนี้แกล้งซื้อแกล้งทดสอบ
น้ำตาแตกซะ
แกล้งทดสอบว่าซื้อว่าสิเป็นยังไงถ้าทะเลาะกันนะ
ไม่ว่าชิยุองสิจ้ะเอาไปเอ็กซ์มาเนี่ยมาเนี่ย
นั่นแหละเห็นบ่เห็นบ่ตอนจะเปิดคลิป
ไปแถว
เออ
คือจังแจนว่าตอนแจนเปิดคลิปบ่
เลยไปไปแถวเลย
อืม
เอาว่ายิงใส่บาทอยู่วะ
พี่คลิปแบบด้วยนะ พี่คลิปดิพี่คลิปดิ
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็สำเร็จนะคะทุกคนสองคนนี้ก็
ไม่ได้สำเร็จก็ดูดูเบิ่งเฉยๆว่าเป็นเป็นยังไงไง
เอากับสำเร็จไงเพราะว่าเขาเจ้าอันนี้เขาเจ้า
โอเคไป
เออแล้วก็ตีกันนี่เดียวนี่เนี่ย
แบบ เขาเจ้าแบบเห็นหน้าเออเลยอะ
อืม
เห็นหน้าเออเลยอะ
อืม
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 กะ
สุดยอด
เป็นไรอาการเธอ
อืม
เป็นไรอาการ
สิใส่อีหลีเนี่ย
มาเฮ็ดควันให้เด้อบอกเลยมาผูกแขนพอสอนเอาเอาเอาสอนเอาควันเนาะ
โอเคทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย